สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เสวนาเข้ม ชงเลิก 112 อาจารย์นักกฎหมายเยาวชน ขึ้นเวทีวิพากษ์ คาใจคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่แยกราชประสงค์ กลุ่มราษฎรและแนวร่วมประชาธิปไตย ในนามคณะราษฎรยกเลิก 112 นัดหมายชุมนุมราษฎรพิพากษามาตรา 112 เพื่อเรียกร้องยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 กฎหมายที่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน และเรียกร้องให้คืนสิทธิการประกันตัวชั่วคราวแก่นักกิจกรรมที่ถูกคุมขังในเรือนจำ จากการแสดงออกทางการเมือง ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน กล่าวว่าอยากยืนยันว่ามาตรา 112 เป็นคดีความผิดในประมวลกฎหมายอาญา ไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญ จึงไม่เข้าใจว่าผู้ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องการแก้ไขและยกเลิกมาตรา 112 กลายเป็นเรื่องการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไร กฎหมายที่ใช้ตบปากประชาชน เป็นการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อปิดกั้นประชาชนไม่ให้แสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะ ในหลายประเทศการใช้กฎหมายลักษณะนี้ เป็นเรื่องผิดกฎหมาย มันเป็นเครื่องมือของทุนและรัฐที่ใช้เพื่อคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน การฟ้องคดีตบปากส่วนใหญ่ เป็นคดีที่ไม่มีมูล และเป็นคดีที่สร้างภาระให้กับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินคดีและค่าใช้จ่าย ทำให้ประชาชนที่ไม่มีศักยภาพในการต่อสู้ จะต้องจำยอมต่อเงื่อนไขภายใต้การกดขี่ของมาตรานี้ ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษ ลบโพสต์ที่รัฐได้บันทึกไว้ คนที่ถูกดำเนินคดีก็มีทั้งประชาชนทั่วไป นักเคลื่อนไหวทางการเมือง รวมถึงนักปกป้องสิทธิมนุษยชน หลักที่เป็นสาเหตุสำคัญในการฟ้องร้อง ก็จะมาจากการพูด หรือปราศัยในพื้นที่สาธารณะ หรือการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ สำหรับมาตรา 112 เป็นกฎหมายที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของเรา เป็นมาตราหลักที่ใช้ปราบปรามผู้ออกมาเรียกร้อง ปราบปรามประชาชน เพื่อนของเราติดคุกด้วยมาตรานี้ ในช่วงก่อนที่จะประกาศใช้มาตรานี้ มีความพยายามใช้พรกฉุกเฉิน แต่มีอัตราโทษสูงไม่เท่า ถือเป็นกฎหมายที่สมควรยกเลิก ถ้าไม่ยกเลิกตอนนี้จะไปยกเลิกตอนไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ